ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเสนอในหัวข้อ แม่นจนขนลุก คำทำนายโบราณ รัชกาลที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ผู้ใดได้ครองราชย์ ท่านผู้ฟังครับ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่สมัยโบราณกาล พระมหากษัตริย์จะมีโหรประจำพระองค์ เพื่อทำนายดวงชะตาบ้านเมือง ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต ไว้ดูฤกษ์ยามเพื่อทำศึกสงคราม รวมทั้งทำนายดวงชะตาของพระองค์เอง และบุคคลใกล้ชิด ซึ่งโหรถือว่ามีอิทธิพลต่อการประกอบการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน และการบริหารบ้านเมืองของพระมหากษัตริย์อย่างมาก ดังเช่นโหราธิบดีหลวง ในรัชกาลสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง ที่ได้ทำนายถึงดวงชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้อย่างน่าสนใจ โดยเป็นการทำนาย สิบสอง ยุคหรือ สิบสอง รัชกาล โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ครับ ในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก วันหนึ่งเวลาเย็น ขณะที่ท่านประทับอยู่ณตำหนัก ท่านได้ตรัสต่อพระโหราว่า ฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ว่าต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญ จำจะต้องตรวจตาพยากรณ์ด้วยความระมัดระวัง ต้องใช้เวลาถึงสามวัน จึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ แล้วท่านโหราธิบดีก็ได้จดวัน เวลา เดือนปี ของวันที่ลงหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่ง แล้วจึงกราบทูลลากลับไป พอครบสามวัน พระโหราจึงมาเฝ้าตามที่นัดเอาไว้ และได้ถวายคำพยากรณ์เป็น สิบสอง ยุค หรือ สิบสอง รัชกาลดังนี้ครับ รัชกาลที่หนึ่ง ชื่อว่า มหาการ รัชกาลของพระองค์นี้มืดมาก พระองค์ไม่รู้ที่จะดำเนินรัฐประศาสนโยบายของประเทศไปในทิศทางไหนดี เพราะเป็นระยะเริ่มก่อสร้างกรุง รัชกาลที่สอง ชื่อว่า พานยักษ์ ผู้ได้รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่อ่อนแอ ไม่มีความสามารถในการปกครอง รัชกาลที่สามชื่อว่ารักมิตร จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงโปรด ที่จะทำสัญญาผูกสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศอย่างมาก รัชกาลที่สี่ชื่อว่า สถิตธรรม จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพอพระทัย ฝักใฝ่ในทางธรรมและพระพุทธศาสนาอย่างมาก รัชกาลที่ห้าชื่อว่า เจ้าแขนขาด คือจะมีการเสียแผ่นดินให้แก่ต่างประเทศ ด้วยความจำใจ รัชกาลที่หกชื่อว่า ราชโจรัน จะมีพระราชาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก รัชกาลที่เจ็ดชื่อว่าทันทุกข์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มารับเคราะห์หนัก ตลอดรัชสมัย ผู้คนพลเมืองจะประสบกับภาวะข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยากแร้งแค้น ด้วยภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และผลสืบเนื่องมาจาก การฟุ้งเฟ้อในรัชกาลก่อน มีการปลดข้าราชการออก เพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัดเงินปีให้ เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชน มีสิทธิมีเสียงร้องทุกข์แสดงความคิดเห็น จนกระทั่งมีการกระทำที่รุนแรง ถึงขั้นปฏิบัติยึดอำนาจ ให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์ มาเป็นประชาธิปไตย จนในที่สุด พระองค์ต้องทรงสละราชสมบัติ และเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ รัชกาลที่แปด ชื่อว่า ยุคทมิฬ เป็นยุคที่มีเรื่องเลวร้ายหลายประการ เช่นสงครามโลก การเสียชีวิตของรอแปด และการครองอำนาจโดยเผด็จการทหาร ที่ต่อเนื่องไปถึงต้นยุครัชกาลที่เก้า จนเกิดกรณี สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก และ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประชาชาติต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาไว้ของส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก รัชกาลที่เก้าชื่อว่าถิ่นสกาว ผู้ที่สืบสันติวงศ์ราชสมบัติต่อมา จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศเจริญรุ่งเรือง คือยุครัชกาลนี้ ที่ได้รับอารยธรรมตะวันตกมามาก วิทยาการตะวันตกเฟื่องฟูในประเทศไทย รวมทั้งมีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวาง รัชกาลที่สิบ ชื่อว่าชาวศรีวิไล ประชาชนพลเมือง จะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ทั้งทางวิทยาการ เศรษฐกิจ และจริยธรรม พวกมิจฉาทิฏฐิและอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป หากไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ ก็จะต้องตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น ยุคที่สิบเอ็ดชื่อว่า ไทยมหารัฐ ประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของนานาชาติ ทางด้านสันติภาพ นานาชาติต่างมาเจรจาสันติภาพ สงบศึกการรบที่เมืองไทย จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญที่สุดในโลก และเป็นศูนย์การท่องเที่ยวของโลก โดยจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เกิดขึ้น ผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่ เพื่อชื่นชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลก และยุคที่สิบสองชื่อว่า จักรพรรดิราช พระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้ พระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษ เสด็จจุติจากสวรรคาลัยชั้นดุสิต เขตบรมพระโพธิสัตว์ ทรงมีบารมีมากกว่าผู้นำประเทศใดในโลก ในตอนนั้น ประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรม นานาชาติจะให้ความเคารพยำเกรง ยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพ และภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลก ท่านผู้ฟังครับ คำทำนายก็คือคำทำนาย อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ได้ เราในฐานะประชาชนคนไทย ก็รับรู้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต และถึงจะอย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าบ้านเมืองจะเป็นไปในทิศทาง รูปแบบไหนก็แล้วแต่ ประเทศชาติของเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป และไม่ว่าในอนาคตข้างหน้า จะเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรขึ้นกับประเทศของเรา ในการหาทางออกทางไป และทางรอดของประเทศเล็กๆไม่ถึงกับรวย แม้ไม่ถึงกับจน อย่างประเทศไทย ก็คือการมีความรัก สามัคคี หรือความสมานฉันท์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ ส่วนตัวเรานั้น ในชีวิตนี้สิ่งที่เรามักจะคิดถึง หากรวมกลุ่มเอาไว้ ก็มีเพียงสามอย่างเท่านั้น คืออดีต ปัจจุบัน และอนาคต ถ้าเป็นกังวลผิดกลุ่ม เราก็ต้องกังวลไปตลอดชีวิต แต่หากครุ่นคิดได้ถูกที่ ชีวิตเราก็จะมีความสุข ไม่มีอะไรต้องเสียดาย และไม่มีอะไรต้องกังวล อดีตขึ้นชื่อว่าอดีต มันก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วได้อีก การปล่อยวางให้ได้ จึงเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องทำให้ได้ เป็นทักษะที่ต้องฝึกให้เข้มแข็งกันเลยครับ เพราะนอกจากการปล่อยวางเป็นแล้ว เรายังภูมิใจกับความทรงจำทุกอดีตที่เราสร้างเอาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เป็นตัวเราทุกวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่เป็นทักษะที่จะช่วยให้เรา รักตัวเองมากกว่าเดิมได้ อีกด้านหนึ่ง อดีตก็เป็นบทเรียน ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราแต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน หล่อหลอมเราเป็นเรา สอนเราให้ใช้ชีวิต เพราะทุกปัญหาที่ผ่านมา เราจะแก้ด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์ ที่สั่งสมมาทั้งสิ้น เพียงแค่เราต้องใช้ประโยชน์จากอดีต เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นบทเรียน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในปัจจุบันอนาคต ท่านผู้ฟังลองสำรวจตัวเองสิครับ ว่าที่เราเครียดอยู่ตอนนี้ เป็นเรื่องของอนาคตหรือเปล่า ถ้าใช่อนาคตนั้นอยู่ไกลแค่ไหน มากกว่าวันพรุ่งนี้ มากกว่าอีกสามเดือนข้างหน้า เราวางแผนกังวลไปไกลแค่ไหน และใช้เวลากับการกังวลไปได้ไกลขนาดไหนกันบ้าง แทนที่เราจะใช้เวลาที่นั่งกังวล วางแผนอนาคตอย่างรัดกุม ทั้งที่ยังไม่แน่นอน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาบ้าง เราเพียงแค่ตั้งเป้าหมายกับมันสักเล็กน้อย ว่าสามเดือนนี้อะไรจะสำเร็จบ้าง ห้าเดือนข้างหน้า เราจะมีอะไรเป็นรูปเป็นร่างบ้าง แล้วสิบปีข้างหน้า จะใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง อาจจะลงรายละเอียดเล็กน้อยเท่านี้ก็พอแล้ว เพราะอนาคตต้องยืดหยุ่นได้ หากมองอนาคตในอีกรูปแบบหนึ่ง ในความไม่แน่นอนนั้น ก็เป็นความท้าทายที่แสนสนุกของเรา เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่ง โอกาสอาจจะเข้ามาหาเรา หรือวันหนึ่ง ปัญหาอาจจะเข้ามาแทนที่ก็ได้ ทั้งนั้น อนาคตจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตเราสนุกมากขึ้น เพราะคาดเดาไม่ได้เลย ปัจจุบันเป็นสิ่งที่บางครั้งก็อยู่นาน บางครั้งก็ผ่านไปเร็วมาก แต่ทั้งหมดนั้น เราสามารถกำหนดได้ สร้างให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคต เราก็แค่เปลี่ยนปัจจุบัน ทำให้อนาคตเป็นไปในทิศทางไหน ก็เริ่มจากตอนนี้ได้เลยครับ ก็เช่นเดียวกันกับอดีต หากเราอยากให้อดีตเป็นความทรงจำที่น่าจดจำ ก็ต้องทำตอนนี้ให้ดีที่สุด หากไม่ต้องเสียดาย ก็ต้องทำให้เต็มที่ เป็นที่มาของการให้ความสำคัญกับปัจจุบัน ปล่อยวางอดีต และคาดหวังกับอนาคต อย่างที่ไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง แต่ยังเป็นประโยชน์ อย่างที่เราไม่เสียดายอดีตที่ผ่านมา กังวลกับอนาคตที่ไม่แน่นอน จนลืมปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้า ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ